ชัยเดชอุดมของบังคับการกองบังคับการนะครับตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ผมอยู่กับท่านพันตำรวจโทถาวรโชติช่วงนะครับ เป็นผู้ควบคุมด่านนะครับ ในวันนี้ ครับณตรงนี้นะครับจะไม่มีการเปรียบเทียบปรับนะครับ จะลงทาง PTM นะครับ ใช้ระบบ PTM ซึ่งเป็นระเบียบใหม่ออกมานะครับ ท่านผู้ชมครับไม่มีการเปรียบเทียบปรับณ จุดตรวจนะครับท่านผู้ชมครับ ห้องน้ำเข้าไม่ได้เลย ไม่มี